เมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในชื่อโครงการ ปลูกไผ่ มีไม้ ได้อาหาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายสง่า ภักดี ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ดร.ณัฐยศ ผาจวง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอเพ็ญ เขต 1 นายชัยพัฒน์ นามโคตร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี อำเภอเพ็ญ เขต 2 นางบุญนิสา จันโทภาส รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จ่าสิบเอกสามิตร ศรีสองเมือง หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี กำนัน สารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และประชาชนชาวตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จำนวน 240 คน เข้าร่วมโครงการ ณ วัดป่าศรีเวียงเพ็ญ บ้านเหล่าสูง ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ โครงการส่งเสริมอาชีพ ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีความรู้ ความเข้าใจในการปลูก ดูแลรักษาไผ่ การขยายพันธุ์ไผ่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้าร่วมโครงการ มีความรู้ ความเข้าใจด้านการเกษตร ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของประชาชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อเป็นการสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะ ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากเกษตรจังหวัดอุดรธานี โดยนายปกพล เครือแก้ว หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี นายวิวิทย์ พวงสวัสดิ์ พร้อมคณะผู้ที่มีประสบการณ์และความชำนาญในด้านการปลูก การดูแล การใช้ประโยชน์ของไผ่ การตลาด และการขยายพันธุ์ไผ่โดยเฉพาะค่ะ
ครับ หนึ่ง สอง สาม
ค้างไว้ก่อนนะครับ